ต่อมาลองมาดูเมนูกลางวันครับเชฟ กลางวันควรจะรับประทานอาหารอะไรบ้างครับ
นะครับกลางวันก็แล้วแต่เลยบางคนก็ชอบทานอาหารเป็นสำรับ
ครับ
หรือบางคนก็ชอบทานอาหารจานเดียว
อือฮึ
วันนี้เราเสนอเป็นอาหารจานเดียวนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นอาหารเส้นบ้าง
อือฮึ
อาหาร
ครับ
มื้อกลางวันเนี่ยเป็นเมนูราดหน้าปลาซอส ฮ่องกง
อือฮึ
ครับผม
ทำไมถึงต้องเป็นเมนูนี้ครับ
ก็คือเมนูนี้เนี่ยมันเป็นราดหน้าเนี่ยอย่างที่เราเรียนกันมาคือราดหน้ามันเป็นอาหารที่ มีอาหารครบ5หมู่นะครับ
ครับ
มีทั้งเส้นมีทั้งเนื้อสัตว์มีทั้งผัก
อืม
แล้วก็มีทั้งไขมันที่เวลาเราใช้ผัดเส้นหรือผัดอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวนี้ก็เลยจะเป็นอาหารที่ครบ5หมู่เลยในจานเดียวนะครับตัวนี้เราก็เลือกใช้เส้นใหญ่ก็จะประมาณ2ส่วนครึ่ง2ส่วนครึ่งก็อยู่ที่ประมาณเกือบ3ทัพพีเหมือนกันเพราะว่าตัวเส้นเนี่ยมันจะให้คาร์โบไฮเดรตน้อยกว่าข้าวเพราะนั้นมันก็ต้องทานในปริมาณที่มากกว่านิดนึง
ครับ นิดหนึ่งครับ
ใช่เนื้อสัตว์เหมือนเดิมครับ2ช้อน4ช้อนโต๊ะหรือว่า 2ส่วนใช่ครับแล้วก็เพิ่มเติมคือมื้อนี้เราจะใส่ผักได้เพิ่มมากขึ้นหน่อยการเลือกผักก็สำคัญเหมือนกัน
ก็คือสองส่วน
ราดหน้าโดยทั่วไปเนี่ยเราจะใช้ผักคะน้าใช่ไหมครับในการปรุงราดหน้าแต่เนื่องจากเราทำอาหารให้ผู้สูงอายุเนี่ย
ครับ ครับ
ผักคะน้าอาจจะแข็งเกินไปใช่แล้วก็เหนียวเกินไปเพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกใช้เป็นผักกาดแก้วผักกาดแก้วเนี่ยพอนำมาผัดกับความร้อน
แข็งเกินไปครับ อือฮึ ครับ
มันจะนุ่มแล้วก็เปื่อยง่ายนะครับก็ใส่เสริมเป็นผักให้กับจานราดหน้าจานนี้ได้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องการเคี้ยวการกลืนด้วยนะครับ
ใช่ ถูกต้องครับแล้วก็ยังมี
ครับ
พริกสามสี
ครับ
เราจะได้ประโยชน์ของไฟโตเอสโตรเจนหลายๆสีนะครับทั้งไลโคปีนทั้งแคโรทีนทั้งคลอโรฟิลล์รวมกันอยู่ในพริกสามสีหมดเลย
อ๋อ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยนะครับสำหรับในการเลือกผักมีเทคนิคอย่างไรบ้างครับ
ถูกต้องครับ จริงๆแล้วนะครับการเลือกผักเนี่ยถ้าเราไปเลือกซื้อตามตลาดอะอย่างที่เรารู้เราเคยเลือกที่ผักที่มันมีตำหนินิดนึง
อือฮึ
มันก็ค่อนข้างปลอดภัยว่าผักตัวนี้มีแมลงกินไปแล้ว
ครับ
น่าจะปลอดสารฆ่าแมลงนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย เราเชื่อใจใครไม่ได้
อือฮึ
วิธีที่ดีที่สุดเลยคือนำมาแช่น้ำ
ครับ
ล้างก่อนจะแช่น้ำเปล่าปล่อยน้ำผ่านหรือว่าจะแช่น้ำด่างทับทิมก็แล้วแต่ครับแล้วก็อย่างผักใบเนี่ย เลือกที่มีรูนิดนึงหรือว่าเลือกที่ใบไม่เหี่ยวมีความสด ถ้าเป็นผักหัวหรือว่าเป็นผักพวกพริกสามสีเนี่ยเราก็จะเลือกลักษณะที่มันไม่มีหนอนเจาะ
อืม
มีลักษณะดีครับผมกลมตึงผิวยังไม่เหี่ยว
สำหรับผู้สูงอายุเราก็มักจะแนะนำให้รับประทานผักใบเยอะๆนะครับ
ใช
เพราะว่าก็พลังงานต่ำหรือแทบจะไม่มีพลังงานเลยแล้วก็ให้ใยอาหารด้วยทีนี้ในเรื่องของเทคนิคในการปรุงอาหารที่มีผักทำอย่างไรให้
่ ครับผม
ผักนั้นเคี้ยวง่ายเพราะว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่เวลามีปัญหาเรื่องการ เคี้ยวเนี่ยก็มักจะละเลยการรับประทานผักไป
ครับผม
ครับ
ก็เทคนิคเลยในการปรุงอาหารประเภทผักนะครับก็เราจะใช้ความร้อนในการช่วยให้ผักมัน นิ่มขึ้นอ่อนนุ่มขึ้นเพราะว่าใยอาหารในผักเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มเซลลูโลส
อืม
ซึ่งการให้ความร้อนกับเซลลูโลสนานๆเนี่ยมันจะทำให้เซลลูโลสเส้นใยมันบางลง
ครับ
เปื่อยลงนะครับแต่ข้อเสียของมันคือถ้าเกิดเราให้ความร้อนสูง วิตามินที่อยู่ในผักก็จะสูญเสียไปด้วยนะครับวิตามินที่ละลายในน้ำก็จะออกมากับน้ำที่ลวกผักส่วนวิตามินที่ละลายในไขมันก็จะสูญเสียไปเมื่อโดนความร้อน วิธีเทคนิคที่ผมทำเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือตัวซอสอย่างซอสราดหน้าที่เราจะทำเนี่ยครับ
ครับ
เราก็จะผัดผักลงไปแล้วก็เอาน้ำซอสหรือน้ำซุปเนี่ยลงไปต้มผักนั้นด้วยเพราะฉะนั้นวิตามินบางส่วนมันก็จะละลายอยู่ในน้ำของซอสราดหน้านะครับ
นอกเหนือจากเมนูราดหน้าแล้วมีเมนูอะไรที่จะแนะนำสำหรับผู้สูงอายุในมื้อกลางวันบ้างอีกไหมฮะ
โอ้จริงๆแล้วมีเมนูมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำหรือถ้าชอบอาหารฝรั่งก็อาจจะเป็นสปาเกตตี้ที่ใส่ผักลงไปเพิ่มหรือว่าจะเป็นพวกกลุ่มเนื้ออบกับมันบด กลุ่มเนื้ออบกับมันบดแล้วก็กินกับผักนึ่งนิ่มๆอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมและความชอบของแต่ละคน
นั้นแสดงว่ามื้อกลางวันส่วนใหญ่เรารับประทานเป็นอาหารจานเดียวก็พยายามเลือกอาหารจานเดียวที่มีทั้งเนื้อสัตว์ด้วยมี่ทั้งผักด้วยแล้วก็มีข้าวแป้งด้วยอยู่ในจานเดียวกัน
ครับ ใช ใช่ครับ ถ้าเลือกกินรับประทานอาหารกลางวันเป็นอาหารจานเดียวเนี่ยก็ต้องอย่างที่อาจารย์เอกว่าจะต้อง
ครับ
มีอาหารมีครบ5หมู่
มีทั้งผักมีทั้งข้าวแป้งมีทั้งเนื้อสัตว์ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
สำหรับนมในมื้อเช้าก็สามารถที่จะเปลี่ยนมารับประทานในมื้อกลางวันได้ด้วยหรืออาจจะทานระหว่างมื้อก็ได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับ ใช่ครับหรือไม่ระหว่างมื้อเราอาจจะทานเป็นผลไม้บ้างก็ได้นะครับซึ่งผลไม้เนี่ยก็ควรจะรับประทานประมาณ1ส่วน
หนึ่งส่วนของผลไม้ซึ่งจะมีความแตกต่างกันไปตามแต่ละชนิดผลไม้เพราะฉะนั้นอยากจะให้เชฟแนะนำว่า ผู้สูงอายุควรจะเลือกรับประทานอาหารที่เป็นผลไม้ชนิดไหนแล้วก็ปริมาณเท่าไหร่จึงถึงจะเรียกว่าหนึ่งส่วนครับ
ครับก็ผลไม้ที่เหมาะกับผู้สูงอายุนะครับก็ควรจะเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อย
ครับ
หวานน้อยว่างั้นเถอะ
ครับ
แล้วก็มีใยอาหาร
ครับ
สูง มีสัมผัสอ่อนนุ่มหน่อยจะได้เคี้ยวและกลืนง่ายๆอย่างเช่นกล้วยเป็นต้นนะครับ
กล้วยอย่างเช่นกล้วยอะไรบ้างครับ
ถ้าเป็น ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าเนี่ยก็ทานได้1ผลเต็มๆเลยแต่ถ้าเป็นกล้วยหอมเนี่ย1ส่วนของผลไม้กล้วยหอมมันคือแค่ครึ่งผล
อือฮึ ครึ่งผล
ใช่หรือ
เพราะว่ามีขนาดใหญ่กว่า
ใช่เพราะมันมีขนาดใหญ่กว่าเห็นได้ชัด
อืม
หรือว่าถ้าทานส้มก็คือส้มหนึ่งลูกหนึ่งส้มหนึ่งลูกนี่ก็คือผลขนาดประมาณหนึ่งกำปั้นผู้หญิง
ค่อนข้างใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ใช่แอปเปิลก็เหมือนกันก็แอปเปิลหนึ่งผล กำปั้นผู้หญิงนะครับ
และถ้าเป็นผลไม้ที่ตัดชิ้นพอดีคำอย่างนี้มีผลไม้อะไรแนะนำบ้างไหมครับ
ก็เทคนิคง่ายๆเลยเวลาเราจะวัด ผลไม้หนึ่งส่วนนะครับ
ครับ
ให้เอา จานรองกาแฟ
ครับ
แล้วก็หั่นผลไม้และเรียงเข้าไปในจานรองกาแฟผลไม้หนึ่งส่วนเนี่ยควรจะอยู่ในจานรองกาแฟได้พอดี
พอดีเลย
ใช่เช่นมะละกอเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ4-8ชิ้น
อือฮึขึ้นอยู่กับขนาดชิ้น
แตง ถูกต้องขึ้นอยู่ถึงขนาดชิ้นที่เราตัดด้วยแตงโมประมาณ6ชิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในเรื่องของการกะปริมาณของผลไม้ว่า 1ส่วนคือเท่าไหร่ซึ่ง
ครับ
ผู้สูงอายุก็ต้องเลือกผลไม้ที่สามารถเคี้ยวง่ายด้วยก็อย่างเช่นกล้วยหรือมะละกอหรือส้มต่างๆอย่างที่แนะนำไป
ใช่